ว้าว
ลิงก์ค้างไว้พี่ปุ่มที่อยู่บนปุ่มเปิดครับ
อันนี้ DJI NEO ครับ DJI NEO ตัวซิงเกิลเชื่อมต่อกับ iPad นะครับ แล้วก็ใช้
ใช่ใช่พี่ปุ่มที่เป็นปุ่มลิงก์อะพี่
Connect ผ่านแอป DJI Fly นะครับ แล้วก็ทำการ Record วิดีโอ
โอเคครับไม่ได้เรียบร้อยพี่
สามารถบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับผม ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีไมค์ที่เป็นไมค์ wireless ก็สามารถใช้เสียงจากอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือว่าตัว iPad นะครับ เดี๋ยวมาลองชมเสียงดู Let's go
ถ้ากดตัดเสียงรบกวน
และนี่คือการ record จาก DJI NEO นะครับ เป็นการถ่ายวิดีโอ 4K 30 เฟรมนะครับผม DJI NEO ยังสามารถทำการ record วิดีโอพร้อมกับบันทึกเสียงสดๆ เรียลไทม์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ไมค์จากตัว iPad ครับ เสียงก็จะแตกต่างกันไปจากมือถือแต่ละรุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองฟังเสียงดูครับผม
โบลยามา
ว่าไง สวัสดีครับผมอิงเรียวสวัสดีครับผมอิงเพื่อนจ้า
มันตึงพี่
จ้าเพื่อนแป๊บแป๊บเพื่อน หง หงเพื่อนตาลครับ
ถ้าติดขัดก็ซ้อมก่อนก็ได้ไอ้เหี้ย อยากจะ